บ้านพักด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะ อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ เจ้าของบ้านค่ะบอกเล่านะคะว่าสถานการณ์น้ำปีนี้มาสูงและก็มาแรงมากกว่าทุกปีด้วยนะคะ ตั้งแต่ที่อาศัยอยู่บ้านนี้กันมากว่า สามสิบ ปีค่ะ ตอนนี้หลังจากที่น้ำลดไปแล้วนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ มีความเสียหายเกิดขึ้นค่ะ และเสียค่าใช้จ่ายต่อการฟื้นฟูแล้วนะคะ รวม สองแสน บาทแล้วค่ะ
ทันเนี่ยมันต้องเสียหมดอะทั้งเสื้อผ้าทั้งอะไร
ค่ะ
ตู้เตียง ตู้เย็นเครื่องซักผ้าตู้เย็นสองสองลูกก็มันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องทั้งทั้งที่มันหนักนะยกขึ้นที่สูงแล้วนะที่แม่นะไปจ้างซักนะหมดไปเกือบหมื่นเหมือนกันนะร้านนะหกพันผ้าห่มซักสามครั้งเจ็ดร้อยห้าสิบเกือบพันเหมือนกันเนี่ยนี่ยังไม่ยังมีอีกเยอะนะถูกต้องซื้อเครื่องซักผ้าใหม่เนี่ยมาลือนี้เขาจะมาส่งเนี่ยเนี่ยไปซื้อหม้อหุงข้าวไฟฟ้าใหม่
อืม
<laughs> ไปซื้อ ไอ้อะไรอะ ที่การต้มน้ำใหม่ทุกอย่างมันหมด
ทีเนี้ยค่ะ
น้ำ น้ำที่มันมาใช้ก็เขาก็มาช่วยฟรีแต่ก็เป็นค่าเหนื่อยของผู้ประสานกับคนขับนะ
อืมนี่ก็คือสั่งมาใหม่วันไหนคะเนี่ย
สั่งมาใหม่
เพิ่งมาลงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เนี่ย
นี่คือค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียเอาเองควักเอาเอง
ค่ะค่ะ ต้องทำเนี่ยมันดูไม่ได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ก็จ้างต้องจ้างช่างมา
นี่คือพังจากน้ำเหรอคะ
ค่ะก็อันนี้ทุบมันเพราะมันพังแล้วต้องทุบทิ้ง
คือจากน้ำเหมือนกันนะ
ค่ะ หมด ห้องเอ่อห้องรับแขกเลย
ห้องรับแขก
ค่ะ
เสียหายหมดเหมือนกันนะคะ
มันก็เสียหายหมดก็ทั้งหลังอ่ะมันเสียหาย
ข้างในก็คือห้องน้ำถูกไหมคะที่
ห้องน้ำสองห้อง
อ่าค่ะ
ปีกโน้นอีกแล้วก็ห้องนอนสองห้อง ห้องครัว ไปหมด
นี่ระดับน้ำก็คือรอยที่เห็นอยู่นะคะโอ้โห
ค่ะ แม่เพิ่งกลับมาเข้ามาอยู่อยู่โรงแรมข้างนอกสิบเก้าวัน ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดอ่ะ
ค่าโรงแรมเท่าไหร่คะ
ค่าโรงแรมทั้งหมด อ่าคืนแรกพัก บี ทู หกร้อยเก้าสิบพักธนะเขาให้พักคืนเดียวเพราะไม่มีน้ำประปา
อ่าค่ะ
ต้องออกไปพักข้างนอกไปทางทางพหลโยธินคืนละห้าร้อยห้าสิบสองคืน แล้วมาพักรีสอร์ทตั้งแต่นั้นมาพักรีสอร์ทคืนละหกร้อยสิบ สิบหกวัน
รวมทั้งหมดเป็นสิบเก้าวันนะที่
สิบเก้าวันค่ะ
แบบเงินลงทุนรอบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เรา สักประมาณเท่าไหร่คะที่เราน่าจะพูดนะมันเป็นเงินเก็บของเราใช่ไหม
ใช่ก็เงินเก็บ
ยังไง
ก็สามสิบห้าปีอ่ะมันไม่เคยมาท่วมอย่างเงี้ยยังอันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้จัดการนะ
โหนี่ที่คุณผู้ชมพื้นนี่ก็ยังแบบ คราบโคลนเต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่โคน นี่ถ้วยชามตู้อะไรมันพังจ้างคนมาล้างนะวันละห้าร้อยสองคนนะ
ค่ะ
หกวัน ค่าน้ำ หมื่นเจ็ดล้างเอาโคลนเฉพาะเฉพาะตัวบ้าน
ค่ะ
แต่โคลนตรงนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิด เดี๋ยวทำตัวบ้านเสร็จ
ซึ่ง ซึ่งโคลนมันหนาอย่างนี้แหละใช่ไหม
ค่ะ เนี่ย
อืมอันนั้นคือรถน้ำที่ต้องเอาน้ำมา
น้ำมาอีกห้าพันห้าเขาก็ไปจัดการเออแล้วก็ค่ายค่าน้ำใจเขา
นี่ก็หมดไปแบบ จะเป็นหมื่นแล้วนะ ค่ะ
แล้วก็ ให้เด็กคนพม่าที่เขารับจ้างอ่ะเก็บขยะที่กองอ่ะแล้วทีนี้รถนี้เขาว่างเขาเออเราก็จ้างให้เขาเก็บขยะ โยนขึ้นบนรถ
อืมอันนั้นให้เท่าไหร่คะตรงนั้น
หมด ให้สองพันคนละสองร้อยตอนนี้จ่ายไปแล้วสองแสนกว่าแล้ว
รู้สึกเราวางงบ จ่ายไปแล้วสองแสนกว่า
ค่ะทั้งซื้ออุปกรณ์ที่จะมาซ่อมแซมบ้าน
อืมแล้วต้องเตรียมงบไปอีกเท่าไหร่อะที่เรารู้สึกว่าเรากำลังได้เท่านี้แล้วแบบ มันเหมือนต้องไปไปไป
เนี่ย ก็ไม่รู้จะเตรียมไว้แล้วหนึ่งล้านที่แม่จะทำ
เตรียมหนึ่งล้านบาทเลยเหรอ